ถ้าเขาโฆษณาว่ามอเตอร์ สี่ แรงม้า ห้า แรงม้า หรือ เจ็ด แรงม้าเนี่ยครับผมเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นมอเตอร์ที่มันเป็นแรงม้า continue หรือแรงม้า peak ของมัน ผมแนะนำแบบนี้ครับว่าเบื้องต้นให้หาร สอง ก่อนเลย นั่นคือแรงม้าจริง ๆ ของเขา เขาบอกว่ามอเตอร์ สาม แรงม้า แรงม้า peak เนี่ยให้หาร สอง ไว้ก่อนเลยกำลังแรงม้าจริงๆมันอาจจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า แรงม้า หรือ สอง แรงม้าเท่านั้นเองนะครับ อันที่จริงนะครับผมมันเป็นเคล็ดลับมันเป็นวิธีการเพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าเท่านั้นเอง โฆษณาสเปคสูงๆไว้ก่อนเพื่อให้คนเข้ามาอ่านเข้ามาดูเข้ามาชม แล้วเขาบอกว่ามอเตอร์ สาม แรงม้า สี่ แรงม้า ห้า แรงม้า แล้วราคาอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท อันเนี้ยผมจะบอกเลยนะครับว่าข้อมูลเนี่ยไม่จริง สวัสดีครับ พบกับช่างจีวรอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะหยิบความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์มาฝากเพื่อนๆที่กำลังมาดูข้อมูลเกี่ยวกับลู่วิ่งไฟฟ้านะครับผมผมต้องแจ้งแบบนี้ก่อนครับว่าในโครงสร้างของลู่วิ่งไฟฟ้าเนี่ยที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยครับมันจะมีอยู่ สอง ประเภทนะครับผมประเภทที่ หนึ่ง ก็คือประเภทมอเตอร์ ดี ซี ที่เป็นมอเตอร์กระแสตรงนะครับแล้วก็ประเภทที่สองเนี่ยครับเป็นมอเตอร์ เอ ซี ที่เป็นประเภทกระแสสลับ แต่วันนี้ผมจะไม่พูดถึง detail ของมอเตอร์ ดี ซี กับมอเตอร์ เอ ซี นะครับแต่ผมจะแยกให้ทราบเฉยๆครับว่ามอเตอร์ ดี ซี เป็นมอเตอร์กระแสตรงนะครับแล้วก็มอเตอร์ เอ ซี เป็นมอเตอร์กระแสสลับ ซึ่งมีการใช้งานที่คือคือต้องบอกว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยแตกต่างกัน แต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญของวันนี้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของแรงม้าของมัน เราจะสังเกตเห็นว่าในโบชัวก็ดีหรือการทำสื่อโฆษณาของยี่ห้อนั้นๆ ก็ดีนะครับเขาจะพูดถึงเรื่องของมอเตอร์ ดี ซี แล้วก็มอเตอร์ เอ ซี ที่เป็นแรงม้า ผมจะบอกว่าแรงม้าของลู่วิ่งเนี่ยมันจะมีเรื่องของ nameplate ที่ติดอยู่กับมอเตอร์เนี่ยมันจะบอกค่าเป็นอักษรย่อของมันก็คือ ซี เอช พี ซี เอช พี นะครับนั่นก็คือแรงม้าต่อเนื่องคือ continue นะฮะแรงม้า continue ของมัน แล้วก็ พี เอช พี นี่ก็คือแรงม้า peak ของมัน นั่นก็คือกำลัง peak สูงสุดของมัน คือความเร็วรอบสูงสุดของมันนะครับที่เขาบอกว่า สาม สี่ แรงม้า ห้า แรงม้า หก แรงม้า เจ็ด แรงม้า ซี เอช พี หรือ พี เอช พี นั่นเองนะครับถ้าลงท้ายด้วย พี เอช พี นั่นคืออ่านั่นคือแรง peak ของมันนะครับผมทีนี้ผมจะบอกว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นมอเตอร์ที่มันเป็นแรงม้า continue หรือแรงม้า peak ของมัน นอกจากที่เราจะดู Nameplate ที่อยู่กับมอเตอร์แล้วนะครับผมเราจะต้องอันนี้เป็นข้อมูลเชิงเทคนิคนะครับผมจะบอกว่าในวงจรของมันเนี่ยลู่วิ่งเนี่ยมันจะมีการออกแบบวงจรที่แตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่นะครับผมถ้าเราเห็นลู่วิ่งที่อยู่บนท้องตลาดในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นสินค้าออนไลน์ส่วนใหญ่เลยนะครับเขาจะโฆษณาประมาณว่าเป็นมอเตอร์แรง peak ของมัน คือกำลังกำลังความเร็วรอบสูงสุดของมัน ก็คือแรงม้า peak ของมันนะครับผมส่วนใหญ่ถ้าเป็นมาตรฐานของอเมริกาเนี่ยครับผมเขาจะเป็นเรื่องของมอเตอร์ continue หมายถึงว่ากำลังแรงม้าจริง ๆ ของมันนะครับกำลังแรงม้าของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นมาตรฐานอเมริกาเนี่ยก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ แรงม้าที่เป็นมอเตอร์ เอ ซี นะครับแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ ดี ซี เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า แรงม้า สอง แรงม้า สองจุดห้า แรงม้า สองจุดเจ็ดห้า แรงม้า สาม แรงม้า สามจุดห้า แรงม้า หรือ สี่ แรงม้า คือมาตรฐานของทางยุโรปเขาเขาทำมาตรฐานขึ้นมา ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ได้มาตรฐานนะครับทุกคนจะไม่เหมือนสินค้าที่มันเป็นสินค้าจากจีนนะครับสินค้า โอ อี เอ็ม พวกนี้ส่วนใหญ่เลยจะเป็นแรงม้า peak มากกว่านะครับช่างจีวรจะแนะนำแบบนี้นะครับว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เข้าไปดูสเปคของลู่วิ่งรุ่นนั้นๆ หรือมีโอกาสได้ไปถามจากร้านค้านั้นๆนะครับผมให้ถามเขาแบบนี้นะครับว่าถ้าเขาโฆษณาว่ามอเตอร์รุ่นเนี้ยยี่ห้อเนี้ยค่ายเนี้ยบอกมอเตอร์สามแรงม้าสี่แรงม้าห้าแรงม้าหรือเจ็ดแรงม้าเนี่ยให้ถามเขาว่ามันเป็นแรงม้า continue หรือเป็นแรงม้า peak หรือกำลัง peak สูงสุดของมัน ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำแบบนี้ครับว่าถ้าเพื่อนๆได้ยินเขาบอกหรือร้านนั้นเขาบอกว่ามอเตอร์เจ็ดแรงม้าอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเชื่อนะครับให้นึกถึงก่อนครับว่าช่างจีวรเคยบอกว่าเฮ้ยไอ้เจ็ดแรงม้าจริงๆเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ balance กันด้วยแม้แต่กระทั่งกำลังขับในส่วนของตัวเมนบอร์ดหรืออินเวอร์เตอร์รวมไปถึงในส่วนของมอเตอร์ถ้าเขาบอกว่ามอเตอร์เจ็ดแรงม้าเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อนะครับผมให้รู้ก่อนครับว่าไอ้ที่เขาบอกว่าเจ็ดแรงม้าจริงๆเนี่ยถ้าเป็นแรงม้า continue เนี่ยยังไม่มีลู่วิ่งรุ่นไหนที่ทำออกมาแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นให้ย้อนกลับมาครับว่าย้อนกลับมาถามเขาว่าแรงม้า continue ของมันเนี่ยหรือแรงม้าช่วงออกตัวของมันเนี่ยกำลังแรงม้าของมันจริงๆเนี่ยก่อนจะไปถึงแรง peak เนี่ยมันมีกำลังแรงม้าเท่าไหร่กันแน่ให้ถามเขาแบบนี้ครับว่าแรงม้าออกตัวหรือแรงม้าเริ่มจุดเริ่มต้นเนี่ยของเขาเนี่ยกี่แรงม้าถ้าเขาบอกว่าเจ็ดแรงม้าหรือสามแรงม้าหรือสี่แรงม้าพวกนี้นะฮะก็ต้องดูเขาว่ารุ่นนั้นอ่ะมีขีดความสามารถของเมนบอร์ดที่จะขับเคลื่อนมอเตอร์เนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนอันที่จริงเนี่ยถ้าเป็นเซลล์ส่วนใหญ่นะครับจะไม่มีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเมนบอร์ดสักเท่าไหร่ตรงนี้จะเป็นข้อมูลเชิงเทคนิคเกี่ยวกับช่างมากกว่าสำหรับท่านที่ดูสเปคเครื่องแล้วบอกว่าถ้าเขาโฆษณาว่ามอเตอร์สี่แรงม้าห้าแรงม้าหรือเจ็ดแรงม้าเนี่ยครับผมผมแนะนำแบบนี้ครับว่าเบื้องต้นให้หารสองก่อนเลยนั่นคือแรงม้าจริงๆของเขานะฮะสมมุตินะครับอย่างเช่นตัวอย่างนะครับเขาบอกว่ามอเตอร์สามแรงม้าแรงม้า peak เนี่ยให้หารสองไปก่อนเลยกำลังแรงม้าจริงๆอาจอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า แรงม้าหรือสองแรงม้าเท่านั้นเองนะครับนั่นแหละครับเพื่อนๆผมจะแนะนำแบบนี้นะครับว่าถ้าเพื่อนๆดูสเปคเครื่องจากโทรศัพท์มือถือของเราที่อยู่ในช่องทางออนไลน์แล้วเขาบอกว่ามอเตอร์สามแรงม้าสี่แรงม้าห้าแรงม้าแล้วราคาอยู่ประมาณ หมื่นกว่าบาท อันเนี้ยผมจะบอกเลยนะครับว่าข้อมูลเนี่ยไม่จริง ข้อมูลตรงนี้ไม่จริงนะครับเป็นสเปคที่ไม่จริง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อจากที่คุณเห็นหรือคุณได้อ่านเท่านั้นนะครับผม อันที่จริงนะครับผมมันเป็นเคล็ดลับมันเป็นวิธีการเพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าเท่านั้นเองทำสเปคสูงๆไว้ก่อนโฆษณาสเปคสูงๆไว้ก่อนเพื่อให้คนเข้ามาอ่านเข้ามาดูเข้ามาชม แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดข้อเปรียบเทียบ เราก็ยังเป็นถูกไหมฮะเราเห็นสเปคเครื่องสูงๆเราก็ดูสเปคเครื่องสูงๆก่อนแหละเอ้ยสเปคเครื่องแบบนี้มันมันสูงนะไปเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นเมื่อสเปคเครื่องมันสูงนะแต่ราคาก็ใกล้เคียงกันอะไรประมาณนี้นะครับถ้าของที่มันมีมาตรฐานจริงๆนะฮะผมยกตัวอย่างนะครับมาตรฐานยุโรปที่เขามีมาตรฐาน ไอ เอส โอ จริงๆเนี่ยเขาจะไม่พูดถึงแรงม้า peak ของมันเลย ของที่มีคุณภาพราคาหลักแสนเนี่ยเขาจะเอาแรงม้า continue ของมันเลยคือแรงม้าจริงๆอะครับถ้าเขาบอกว่าเป็นมอเตอร์สามแรงม้ามันก็จะเป็นประมาณสามแรงม้าเลยของอเมริกาของยุโรปที่เป็นที่อยู่ในฟิตเนสเนี่ยส่วนใหญ่เป็นมอเตอร์ เอ ซี สามแรงม้าเท่านั้นนะครับส่วนที่เขาบอกว่าโฆษณาว่ามอเตอร์ห้าแรงม้าเจ็ดแรงม้าส่วนใหญ่จะเป็นแรงม้า peak ของเขานะครับผมจะเป็นมอเตอร์ที่กำลังสูงสุดของเขาก็คือ พี เอช พี นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะฝากเพื่อนๆก็คือจริงๆมันมีความสำคัญมากที่ผมจะพูดตรงนี้เพราะว่าผมอยู่ในวงการลู่วิ่งไฟฟ้ามาค่อนข้างนานพอสมควรแล้วนะฮะผมจะแนะนำเพื่อนๆแบบนี้ครับว่าถ้าเราดูสเปคเครื่องสมมตินะครับผมยกตัวอย่างนะฮะเพื่อนๆไปดูมอเตอร์ในสเปคในอินเทอร์เน็ตมาเขาบอกว่ามอเตอร์สี่แรงม้าในราคาหมื่นกว่าบาทอันนี้คือสินค้าออนไลน์นะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือมอเตอร์สี่แรงม้าเหมือนกันเป็นแบรนด์ที่มีมาตรฐานมอเตอร์สี่แรงม้าเหมือนกันนะฮะแต่ราคาเหยียดแสนเลยเห็นไหมครับสเปคเครื่องทั้งสองเครื่องนี้เท่ากันเลยแต่ราคาทำไมต่างกันครับเครื่องหนึ่งสเปคเครื่องมอเตอร์สี่แรงม้าราคาหมื่นกว่าบาทอีกเครื่องหนึ่งมอเตอร์สี่แรงม้าราคาเหยียบแสนเลยเห็นข้อแตกต่างไหมครับผมกำลังจะสื่อให้เห็นครับว่าเราจะดูแค่สเปคเครื่องที่เราเห็นในกระดาษหรือในโทรศัพท์ไม่ได้คุณต้องดูคุณต้องรู้ด้วยครับว่าคุณภาพสินค้าเนี่ยมันต่างกันยังไงแน่นอนครับหลายๆคนที่เป็นมือใหม่จะไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพสินค้ามากสักเท่าไหร่ผมก็เลยจริงๆถ้าจะคุยเรื่องคุณภาพสินค้าเนี่ยคุยกันอีกยาวครับแต่วันนี้ผมแค่ออกมาทำคลิปให้รู้ครับว่าเราดูแค่สเปคไม่ได้จริงๆราคาเนี่ยครับจะบ่งบอกคุณภาพสินค้าให้เราเองเพราะฉะนั้นดูแค่สเปคเปรียบเทียบแค่สเปคไม่ได้จริงๆนะครับเพื่อนๆนั่นแหละครับวันนี้ผมถึงได้มาพูดถึงเกี่ยวกับมอเตอร์ที่มันเป็นแรงม้า peak ให้เพื่อนๆได้มีโอกาสรับฟังรับชมแล้วก็ทำความเข้าใจส่วนหนึ่งนะฮะจริงๆมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรในการเลือกซื้อแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับมอเตอร์ของลู่วิ่งไฟฟ้านะส่วนใหญ่เห็นไหมครับว่าเราจะดูสเปคหรือโบชัวเนี่ยที่เขาทำสื่อโฆษณาออกมาเนี่ยเราจะดูแค่นั้นเพราะว่าเขาเขาไม่ได้ทำรายละเอียดลงลึกขนาดนั้นเขาไม่ได้เจาะให้เราแต่เขาจะพูดถึงเรื่องของสเปคมอเตอร์เท่านั้นเท่านี้แต่คุณภาพเขาไม่ได้บอกถูกไหมครับเขาไม่ได้บอกคุณภาพมอเตอร์เขาไม่ได้บอกคุณภาพสินค้าเราเห็นแค่สเปคบางคนตัดสินใจเปรียบเทียบสเปคสูงกว่าหรือสเปคเท่ากันเลยราคาแม่งถูกกว่าเพื่อนๆก็เลือกซื้อหยิบใส่ตะกร้าไว้ก่อนละถูกไหมครับแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆทั้งๆที่สเปคเครื่องเท่ากันโอ้ราคาแพงมากกว่าตั้งหลายหมื่นบาทเลยเป็นคุณคุณก็เป๋ถูกไหมฮะสเปคเครื่องเท่ากันเลยโอ้อันนี้ถูกกว่าตั้งหลายหมื่นบาท นั่นแหละครับ ผมจะบอกว่ามอเตอร์หรือคุณภาพสินค้าต่างกันแน่นอน โอเค วันนี้ผมคิดว่าเรื่องมอเตอร์ที่เป็นแรงม้า peak เนี่ยน่าจะเพื่อนๆฟังแล้วเนี่ยน่าจะพออ๋อขึ้นมาบ้าง ผมพยายามรวบรวมให้มันแคบลงแล้วนะฮะ แต่ก็ผมอาจจะใช้วิธีการพูดไม่กระชับนะครับ แต่ผมพยายามอธิบายให้เข้าใจเขาว่ามอเตอร์ ซี เอช พี ที่เป็นแรงม้า continue กับมอเตอร์ พี เอช พี คือที่ที่มันเป็นแรงม้า peak สูงสุดของมันเนี่ยต่างกันยังไง ที่เป็นมอเตอร์อยู่ในลู่วิ่งไฟฟ้าของเรานะครับ ผมช่างจีวรก็หวังว่าคลิปคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาดู แล้วก็เข้ามารับฟังเกี่ยวกับมอเตอร์ที่อยู่ในลู่วิ่ง เพื่อประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อลู่วิ่งไฟฟ้านะครับ เรื่องฟิตซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณลูกค้า เรื่องลู่วิ่งไฟฟ้าไว้ใจผมนะครับช่างจีวรครับผม